ค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาพบกับคุณครูฟ้านะคะ หรือชื่อจริงว่าคุณครู kewarin pramual นะคะ ซึ่งจะเป็นคุณครูที่สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราได้เจอกัน และเป็นครั้งแรกกับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะเด็กๆเข้าไปทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันก่อนเลยอ่าเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไรอ่าบางคนตอบว่าสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือคนครับคุณครู หรือสิ่งมีชีวิตอาจจะเป็นสุนัขหรือน้องหมาที่บ้านใช่ไหมคะ แต่เด็กๆรู้ไหมว่าการที่เราจะบอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ เราสังเกตได้จากอะไร อ่ะหนึ่งเลยคุณครูฟ้าจะบอกว่าสิ่งมีชีวิตสังเกตได้จากหายใจได้ไหมอ่ะถ้าหายใจได้แสดงว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆดูจากรูปนะคะ หญิงสาวคนนี้ ทำอะไรคะ อ่าหญิงสาวคนนี้กำลังหายใจเข้าใช่ไหมคะ ดังนั้นหญิงสาวคนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิตหายใจได้นะคะอ่านอกเหนือจากนั้นสิ่งมีชีวิตทำอะไรได้อีก อ่าสิ่งมีชีวิต สามารถกินอาหารได้ใช่ไหมคะ เหมือนเด็กๆเลย เด็กๆก็ต้องทานข้าวใช่ไหมคะ ให้ครบห้าหมู่ กินอาหารให้ครบสามมื้อ มื้อไหนบ้างคะ มื้อเช้าก่อนมาโรงเรียน มื้อกลางวันก็คือทานที่โรงเรียนใช่ไหมคะ และมื้อเย็นทานที่บ้านใช่ไหมคะ อ่าดังนั้นสิ่งมีชีวิตจะกินอาหารได้ น้องหมากินอาหารได้ไหมคะ กินอาหารเหมือนกันใช่ไหมคะ แม้แต่วัว ม้า กระต่าย สิ่งต่างสิ่งทุกสิ่งเนี่ยคือกินอาหาร แล้วสิ่งที่มีชีวิตล่ะคะเด็กๆ ถ้าเป็นโต๊ะเก้าอี้กินอาหารไหมคะ อ่าโต๊ะเก้าอี้เขาไม่กินอาหาร ดังนั้นเขาเป็นสิ่งมีชีวิตไหมลูก ไม่เป็น อ่า เก่งนะคะ อ่ะ ต่อ นอกจากนั้นสิ่งมีชีวิตทำอะไรได้อีกคะ เคลื่อนที่ได้ อ่า คนสามารถวิ่งได้ เดินได้ เด็กๆสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ เด็กๆเต้นได้ไหมคะ เต้นได้ใช่ไหมคะ เด็กๆพูดได้ไหมคะ พูดได้ น้องหมาที่บ้านวิ่งได้ไหมคะ วิ่งได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิต อ่า ต่อไปสิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้นะคะเด็กๆอ่าเด็กๆทานอาหารเข้าไปเด็กๆจะต้องมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายดังนั้นสิ่งมีชีวิตจะต้องขับถ่ายได้แม้แต่เหงื่อออกเวลาอากาศร้อนเหงื่อออกก็แสดงได้ถึงว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเด็กๆรู้เบื้องต้นแล้วว่าสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตต่างกันยังไงนะคะสิ่งมีชีวิตจะเคลื่อนที่ได้กินอาหารได้กินน้ำได้ขับถ่ายได้ใช่ไหมคะแต่สิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตทำได้ไหมคะไม่ได้โต๊ะเก้าอี้ไม่กินอาหารใช่ไหมคะไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมคะไม่เคลื่อนที่ ทีวี มีเสียงออกมาได้กินอาหารได้ไหมคะไม่ได้ อ่าดังนั้นเด็กๆจะสามารถแยกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตออกจากกันได้ชัดเจน อ่ะนอกจากนั้นสิ่งมีชีวิต ที่เด็กๆรู้จักที่ดีที่สุดคือ ตัวเราเองใช่ไหมคะตัวเราเองเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วแหละใช่ไหมคะดังนั้นเด็กๆจะต้องรู้จักร่างกายของเรา อ่าว่าประกอบด้วยส่วนใดบ้างเด็กๆน่าจะเคยเรียนมาแล้วนะคะในระดับชั้น อนุบาลได้รู้จักอวัยวะในร่างกายมาแล้วดังนั้นวันนี้คุณครูถือว่าเป็นการทบทวนทบทวนสิ่งที่เด็กๆได้เคยเรียนรู้มา ตอนนี้เด็กๆยังอ่านไม่ออกอ่านไม่ออกแล้วก็เขียนไม่ได้ใช่ไหมคะเราจะมาฝึกเขียนกันด้วยนะคะอ่ะเด็กๆดูจากรูปนี้เลยรูปนี้นะคะเด็กๆอ้าวดูซิมีอะไรในร่างกายของเราบ้าง หนึ่งมีอะไรเอ่ยสีดำๆอยู่บนหัวคือผมใช่ไหมคะเด็กๆทุกคนจะมีผม ต่อไปมีอะไรลูกอะไรที่เราใช้ดูคะ ตาใช่ไหมคะเอาตาใช้ดู ใช้อะไรฟังเสียงคะ ใช้หูฟังถูกต้อง ใช้อวัยวะส่วนใดดมกลิ่นคะเด็กๆอ่าจมูกเด็กๆเห็นจมูกไหมคะจมูกของเด็กชายคนนี้ได้กลิ่นนะคะและใช้อะไรในการกินอาหารลูก ปากปออากอปากใช้ปากในการกินอาหารใช้ฟันในการเคี้ยวอาหาร ให้มีขนาดเล็กแล้วก็กลืนลงคอไปยังกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้มือในการหยิบจับสิ่งของ และนอกจากนั้นในร่างกายของเรายังมีแขน มีลำตัวใช่ไหมคะที่ช่วยพยุงร่างกายและมีขาที่ช่วยให้เราเดินได้เท้าก็เป็นอวัยวะที่ช่วยให้เราเดินได้เช่นเดียวกันดังนั้นอวัยวะ ในร่างกายของเราสำคัญไหมคะ สำคัญทุกส่วนเลยขาดส่วนใดส่วนหนึ่งได้ไหมคะ อ่าขาดไม่ได้นะคะอ่ะคราวนี้เราจะมาดูหน้าที่อย่างละเอียด ของอวัยวะในร่างกายในแต่ละส่วนพร้อมกับวิธีเขียน เด็กๆสังเกตวิธีเขียนตรงนี้นะคะจะมีการฝึกเขียนในใบงานที่คุณครูแนบ ไปกับคลิปวิดีโอนี้นะคะเด็กๆสามารถปริ้นออกมาแล้วก็ฝึกเขียนตามคุณครูได้เลย อวัยวะส่วนแรกที่เราจะมารู้จักกันคือหู มนุษย์เนี่ยมีหูอยู่สองหูสองข้างใช่ไหมคะทำหน้าที่ในการรับฟังเสียงต่างๆอาจจะเป็นเสียงเบาเสียงดังมากใช่ไหมคะโดยมีใบหูและรูหูเพื่อเป็นช่องทางในการผ่านไปยัง หูชั้นข้างในถูกไหมคะอ่าดังนั้นเด็กๆจะต้อง ทำความสะอาดรักษาใบหูเพราะว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะอ่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าอ่ะหูเขียนอย่างไรอันนี้เด็กๆเบื้องต้นเด็กๆคง เรียนในรายวิชาภาษาไทยแต่คุณครูจะสอนเขียนควบคู่ไปด้วยเพื่อเป็นการบูรณาการไปกับวิชาภาษาไทยด้วยนะคะ หู อันนี้ตัวอะไรคะ หอหีบใช่ไหมคะ สะกดด้วยสระ อูอ่าอ่านว่าหออู หูใช่ไหมคะอ่าเด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ อวัยวะต่อไปคือ ใครตอบได้เอ่ยเห็นรูปแล้วรู้เลยคือ ตา มนุษย์จะมีสองตาทำหน้าที่ไว้มองดูสิ่งต่างๆรอบตัว นะคะไว้เห็นภาพ นะคะเด็กๆเห็นว่าอ้ามีเพื่อนหลายคนเด็กๆใช้ตาดูและ ตาจะมีขนตาอ่าบางคนมีขนตาที่ยาวของขนตาครูเป็นสีแดงเลย มีขนตาเพื่อป้องกันอันตรายหรือป้องกันฝุ่นละอองเข้าตาเห็นไหมคะอ่ะตาเขียนยังไงเอ่ย ตออา ตา อ่าผ่านไปแล้วสองอวัยวะ เด็กๆเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะคุณครูจะได้ให้คะแนน เขียนให้สวยงามเลยไม่ต้องรีบนะคะ อวัยวะต่อไปคือจมูกมนุษย์มีสองจมูกใช่ไหมคะ ไม่ใช่มีแค่ จมูกเดียวมีหนึ่งจมูกเท่านั้นแต่มีรูจมูกอยู่สองรูใช่ไหมคะทำหน้าที่อะไรเอ่ย ทำหน้าที่ในการดมกลิ่นและหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีจมูกก็คือไม่ได้กลิ่นเลยใช่ไหมคะดังนั้นจมูกก็เป็นอวัยวะที่สำคัญเช่นเดียวกันอ่ะดูวิธีในการเขียนจมูกอันนี้ตัวอักษรอะไรเอ่ย จอจานใช่ไหมคะ จอจานมอม้าสระอู และ กอไก่อ่านว่าจมูก โอเคนะคะ อ่าคุณครูจะไปต่อที่อวัยวะต่อไปถ้าเด็กๆเขียนตามคุณครูไม่ทันให้เด็กๆกด stop คลิปวิดีโอไว้ก่อนแล้วเขียนให้เสร็จก่อนก็ได้หรือเด็กๆจะดูทีเดียวและไปทำใบงานก็ได้นะคะ อ่ะอวัยวะต่อไปคืออะไรคะเด็กๆปากอ่า ปากหรือริมฝีปากนี้มนุษย์มีแค่หนึ่งปากเท่านั้นทำหน้าที่ในการพูดสื่อสารระหว่างมนุษย์ใช่ไหมคะและทำหน้าที่ในการกินอาหาร ซึ่งเรียกว่าช่องปากและมีริมฝีปากข้างบน ตรงนี้อ่าเด็กๆดูครูวงกลมอันนี้คือริมฝีปากบนส่วน ตัวนี้เป็นริมฝีปากข้างล่างใช่ไหมคะอ่ะปากเขียนยังไงเอ่ย ปอ อากอ ปาก อ่าปออากอปากอาจจะยังยากสำหรับเด็กๆอยู่นะคะแต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ ต่อไปคืออะไรเนี่ยในปากมีอะไรคะ มีอะไรเอ่ยสีขาวๆมีทั้งข้างบนและข้างล่าง ฟันมนุษย์มีฟันทั้งหมดสามสิบสองซี่นะคะทำหน้าที่ในการเคี้ยวอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่ร่างกายเราจะได้กลืนลงไปแล้วร่างกายก็นำไปใช้ประโยชน์นะคะ อ่ะฟันเขียนยังไงเอ่ยฟออะนอ ฟัน อ่าฟออะนอฟันฟอฟันหางยาวนะคะเด็กๆ ต่อไป ในช่องปากนอกจากจะมีฟันแล้วมีอะไรอีกคะ สีชมพู อ่านั่นก็คือลิ้น มนุษย์มีหนึ่งลิ้นทำหน้าที่ในการรับรสอาหารรับรสหมายถึงมีรสเปรี้ยว รสเค็มรสหวานรสขมใช่ไหมคะและถ้าหากไม่มีลิ้นก็จะจะไม่สามารถรับรสสัมผัสได้นะคะอ่ะดูวิธีการเขียนลิ้นเราจะเริ่มต้นด้วยอันนี้ตัวอักษรอะไรคะเด็กๆลอลิงนะคะลออีนอลินไม่โท ลิ้นโอ้คำนี้จะเขียนยากนิดนึง นะคะ อ่าคุณครูจะรอดูลายมือเด็กๆนะคะว่าเด็กๆเขียนสวยแค่ไหนอ่ะต่อไป แขนและมืออ่ามนุษย์มีแขน สองแขนนะคะและก็มีมือสองมือทำหน้าที่ร่วมกันมีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของมีหน้าที่ในการยกสิ่งของ นะคะ แขนและมือเขียนยังไงเอ่ย แขน และ มือ อ่าเด็กๆคำนี้จะยาวหน่อยนะคะแต่เด็กๆพยายามเขียนหน่อยนะคะ อ่า แขนและมือต่อไป อ่าเด็กๆอะไรเอ่ย เท้าและขาภาพนี้จะเป็นเท้าอย่างเดียวนะคะแล้วจะมีขา มีขาด้วยนะคะแต่ครูเอามาเฉพาะเท้าอ่ะเท้าและขานี่มนุษย์มีสองเท้าและมีสองขาทำหน้าที่ในการพยุงร่างกายให้เราสามารถยืนอยู่ได้เคลื่อนไหวได้นะคะเคลื่อนที่ได้และก็ทรงตัวได้นะคะ ขาและเท้าหรือเท้าและขานะคะถ้าเด็กๆเขียนไม่พอ เด็กๆสามารถตีเส้นเพิ่มไปด้านข้างได้นะคะ เท้าและขา ทำหน้าที่ร่วมกันนะคะ ต่อไปสุดท้าย อวัยวะทุกอย่างในร่างกายของเราทำงานร่วมกันนะคะขาและเท้าทำงานร่วมกันประสานกันกับลำตัวมีแขนและมือช่วยหยิบจับ มีการพูดมีการดมกลิ่นมีการได้ยินเสียงสุดท้ายแล้วร่างกายรับรู้ได้ยังไงคะ สมองค่ะเด็กๆเราจะใช้สมองในการควบคุมการทำงานถ้าเด็กๆอยากนั่งสมองจะสั่งการให้นั่งใช่ไหมคะดังนั้นสมองเป็นอวัยวะที่สำคัญในการ ควบคุมทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วยสอเสือนะเด็กๆสมอง อ่า พอถึงตรงนี้แล้วเด็กๆเขียนครบทุกอวัยวะแล้วนะคะเขียนครบทุกอวัยวะแล้วหากเด็กๆเขียนคำไหนสระอะไรยังไม่ได้นะคะ รบกวนผู้ปกครองลองช่วยดูเด็กๆในการเขียนอีกทีนะคะถ้ายังไม่สวยหรือยังไม่คล่องไม่เป็นไรนะคะคุณครูอยากให้เด็กๆลองพยายามนะคะ ค่ะ ในใบงาน นี้ก็จะมีอวัยวะที่คุณครูสอนไปตะกี้เลยทั้งหมดกี่อวัยวะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้น่าจะเป็นมือนะคะหมายเลขเจ็ด แปดแขน เก้าเท้าแล้วก็สิบ สมองอ่าให้เด็กๆลองหัดเขียนดูนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนวิทยาศาสตร์เบื้องต้นไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการเรียนวิทยาศาสตร์ในครั้งหน้านะคะเด็กๆตั้งใจเขียนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ